ใช้ QSY นะครับ 5211 แม่เสียงรางตรงนี้เนี่ย วันนี้ก็ใช้อัลสตอม 4216 ทำขบวนนะครับ ผู้โดยสารก็มีเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะ เมื่อกี้เช็คในแอปของการรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวน 170 นะครับ วิ่งผ่านที่บ้านคูบัวนะครับ ไม่รู้เราจะไปถึงทันหรือเปล่านะครับ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่ 131 นาทีนะครับ เอาเจ้าหน้าที่กั้นทางพอดีเลยนะครับ โอ้โห เอาวิ่งผ่านเราพอดีเลยนะครับ โอ้ลงขบวนรถไม่ทันนะครับ โอ้ยผู้โดยสารเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แหมเสียดายนะครับลงไม่ทันนะ ช้า131เลยนะครับ ก็ถึงที่บ้านคูบัวนะครับ 7:59 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขบวนรถก็เดินหน้ามุ่งหน้าเข้าสู่ราชบุรีนะครับ ครับเดี๋ยวชมกันต่อนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังกั้นทางนะครับ เดี๋ยวมีขบวนรถวิ่งผ่านอีกหนึ่งคันนะครับ รถเร็วที่ 172 สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ขบวนรถก็ช้าอยู่ 32 นาทีนะครับ ตอนนี้ 8:13 นาทีครับ ก็ห่างจาก 170 ประมาณ 10 กว่านาทีเองนะครับ วันนี้ก็เริ่มดูโล่งๆนะครับ ดูนั่งสบายกว่า วันก่อนๆแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้นายออกมารอนะครับ เดี๋ยวมีขบวนรถวิ่งผ่านนะ ด่วนพิเศษที่ 32 นะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ช้าอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับ จริงๆวันนี้ก็ถือว่ามาไวเหมือนกันนะครับ โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาถึง แถวๆนี้ประมาณ 9 โมงกว่านะ ใช้ QSY นะครับ 5211แม่เสียงรางตรงนี้นี่โอ้โห ดังเพราะจริงๆนะ โอ้แน่นด้วยนะครับเสียง ก็เดี๋ยวมี252นะครับ ตามมานะครับ แล้วก็ ขบวน38นะครับ ก็น่าจะได้ชมกันอีก2ขบวนนะครับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีรถเข้าจอดนะครับธรรมดาที่252ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ
แมทธิวครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่เอาลูกสาวมาละ
ช่วงเช้าที่ บ้านคูบัวนะครับก็จะมีขบวนรถเนี่ยครับจอดขบวนเดียวนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่3คันนะครับมี252 254แล้วก็251นะครับ ช้า40นาทีนะครับมาถึง 9:23 ครับ วันนี้ก็ใช้อัลสตอม 4216 ทำขบวนนะครับ ผู้โดยสารก็มีเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ น่าจะเดินทางเข้ากรุงเทพกันนะ ก็เดี๋ยวมี 38 ตามมานะครับ ตอนนี้ก็ตามหลังมาติดๆเลยนะครับ ห่างแค่สถานีเดียวนะ นะครับ ปิดท้ายด้วยด่วนพิเศษที่ 32 และขบวน 46 นะครับ สุไหงโกลก ประดังเบซา กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถึงบ้านคูบัว 9 โมง 31 นาทีนะครับ ช้า 8 นาทีนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้น่าจะเป็นขบวนเดียวนะที่ทำเวลาดีที่สุดนะครับ ครับผ่านไปเรียบร้อยนะครับสิ้นสุดในคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ